สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับวันนี้จะพามาทดสอบปืนดำนะครับ ตัวงานไม้ป่านะครับ ราคา 1,700 บาทนะครับจะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ 1,700 บาทนะครับได้ไปครบชุดแบบนี้พร้อมยิงนะครับประกบคู่กับชุดราง K1 นะครับ ชุดราง K1 ก็จะมีรูนะครับสาย PE จะเข้าไปอยู่ในรูนี้นะครับ ลูกดอกก็จะวิ่งล่องข้างบนปกตินะครับ เป็นงานทำสีดำนะครับ มาทดสอบความแม่นยำนะครับเป้าเป็นขวดโออิชินะครับเดี๋ยวผมจะเล็งใส่ตรงเลขหนึ่งเนี่ยนะครับ ตรงนี้ตรงวงตรงนี้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวมาดูการยิงท่านอนเหมือนยิงปลานะครับ สัก10 เมตรนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11นะครับ ประมาณ11 9นะครับ มาดูครับ นอนขวดไว้เหมือนยิงปลาเลยนะครับ นี่ครับ รูเข้านะครับ ตรงนี้นะครับ ไหนล่ะ ขวดหันระยะทางนี้เนี่ยครับ เข้าตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นปลาก็ไม่รอดนะครับ ยังไงก็ไม่รอดครับ ถือว่าแม่นยำใช้ได้นะครับ ตัวราง K1 นะครับตัวนี้ 1,700 บาทนะครับ ชุดนี้นะครับ ชุดสีดำนะครับ ตัวนี้ สวยๆนะครับ เงาๆครับ ฝากกันไว้ด้วยครับ